สวัสดีครับ พี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ไล่สมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปวันนี้ข่าวสาร ส่งถึงพี่น้องอสมทุกคน เรื่องการเชิญชวนทุกครอบครัวร่วมใจกันไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นหนังสือจาก รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไปถึงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็เป็น ตามที่มีการประชุมผ่านระบบการประชุมทางไกล ถ่ายทอดนโยบายการดำเนินงานอสมทุกคน ชวนทุกครอบครัว ร่วมใจกันไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยมีรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ณ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์ และสาธารณสุข อาคาร ห้า ชั้น เจ็ด สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนั้น ในการนี้เพื่อให้การดำเนินงานอสมทุกคนชวนทุกครอบครัวร่วมใจไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้กระทรวงสาธารณสุขจึงขอให้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่งดำเนินการดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่งคือขับเคลื่อน การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยใช้กลไก 3หมอ ในการสร้างความรู้ความเข้าใจและเชิญชวนประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อม หรือแอปพลิเคชัน Smart อสม และแบบฟอร์มลงทะเบียนฉีดวัคซีนส่งให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือสถานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ และติดตามอาการสำคัญนะครับหลังจากที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง สองก็คือการสนับสนุนการฉีดวัคซีนให้กับอสม ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ฉะนั้นพี่น้องอสมนะครับจะได้ฉีดทุกคนนะภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ แล้วก็สามคือให้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวน ประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในทุกหมู่บ้านทุกชุมชน ตามที่ส่งมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีแบบ การลงทะเบียนนะครับผ่านหมอพร้อมและแอปพลิเคชัน Smart อสมให้ท่านดูแล้วก็มีตัวอย่าง เป็นต้นแบบป้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวนด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะนี่คือ หน้าตาของนะครับการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม และแอปพลิเคชัน Smart อสมนะครับก็ที่จริงก็มี คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ อีกอันหนึ่งคือเป็นต้นแบบป้ายประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีขนาด หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่ เมตรนะครับก็ ป้ายด้านบนก็เป็นเรื่องของเราทุกคนมาฉีดวัคซีนด้วยกันนะนะครับ รูปด้านล่างก็มีการใช้ข้อความว่าฉีดวัคซีนโควิดสร้างภูมิคุ้มกัน ชีวิตและเศรษฐกิจไปฉีดวัคซีนกันทุกคนเพื่อครอบครัวชุมชนและคนที่รักของเรานะคะนะครับ ซึ่งข้อความเนี่ยสามารถ ปรับข้อความได้หรือรูปภาพได้ตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ และก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์สำหรับการจัดพิมพ์เอกสารนะครับ เป็นไฟล์ เอ ไอ นะครับ ที่เว็บไซต์ของกองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ก็มี คิว อาร์ Code บริการ ไว้เหมือนกัน นี่เป็นข่าวสารนะครับที่แจ้งให้พี่น้องอสมทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของ หัวข้อคืออสมทุกคนชวนทุกครอบครัวร่วมใจกันไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ